หลังการตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มหาบุรุษสุดยอดแห่งจักรวาล พระองค์ใช้เวลา 49 วันในการทบทวนธรรมที่พระองค์ได้บรรลุก็พบว่า ธรรมนี้เป็นของยากเป็นของสูง แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณต่อสัตว์โลก ก็ทรงเริ่มต้นหน้าที่ของครูผู้สอน ด้วยการจำแนกคนที่สามารถรู้ธรรมตามพระองค์ได้ ออกเป็นดอกบัวสี่เหล่า คือ
1. อุคติตัญญู
มีปัญญาเฉียบแหลม เปรียบเหมือนบัวพ้นน้ำ
2. วิปจิตัญญู
มีปัญญาปานกลาง เปรียบเหมือนบัวเสมอน้ำ
3. นัยยะ
มีปัญญาพอแนะนำได้ เปรียบเหมือนบัวใต้น้ำ
4. ปัทภปรมะ
ด้อยปัญญา เปรียบเหมือนบัวอยู่ใต้โคลนตม
เมื่อทรงจำแนกบุคคลที่สามารถรู้ธรรมตามพระองค์ได้ ออกเป็นดอกบัวสี่เหล่าดังนี้แล้ว ก็ทรงแผ่คายพยานออกไป กว้างไปว่า จะมีผู้ใดเนาะที่สามารถรู้ธรรมตามเราได้ แล้วพบว่ามีอยู่สองคนคืออารารดาบสและอุทกดาบส แต่น่าเสียดายว่าท่านทั้งสองได้เสียชีวิตไปแล้ว สามเณรทุกรูปเห็นความร้ายกาจของความตายหรือยังครับ
เห็นคร
เห็นครับ
ับ
ถ้าครูทั้งสองยังไม่ตายก็คงจะได้บรรลุธรรมตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปแล้ว แล้วในข่ายพยานก็ปรากฏปัญจวัคคีย์ทั้งห้า พระมหาบุรุษจึงได้เดินทางไปโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ด้วยปฐมเทศนาบทแรกในพระพุทธศาสนาที่ชื่อว่า
ธรรมจักกัปปวัตนสูตร
ธรรมจักกัปปวัตนสูตร
คุณชื่อไหมครับสามเณร
สวดทุกวันเลยครับ
สวดทุกวันเลยครับ
ก็คือบทสวดธรรมจักรที่พวกเราเคยได้สวดได้ยินทุกวันนี้แหละครับ
เมื่อสิ้นปฐมเทศนา อัญญาโกณฑัญญพราหมณ์ผู้ที่แก่ที่สุด ในเหล่าปัญจวัคคีย์ ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์และได้ขอบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนาในวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 8 หรือวันอาสาฬหบูชานั่นเองครับ
เอ๊ะ พี่เนนครับ ผมคุ้นๆว่าโกณฑัญญพราหมณ์มีพี่เนนห้องที่สองได้กล่าวถึงมาแล้ว ใช่ไหมครับ น้องๆสามเณร
ใช่ครับ
เอ๊ะ คุ้นๆว่าเป็นหนึ่งใน7พราหมณ์ที่ได้ถวายพระนามแก่สิทธัตถกุมารด้วยใช่ไหมครับ คุ้นๆอยู่ใช่ไหมครับ น้องสามเณร
ใช่ครับ
เอ๊ะ แล้วก็คุณว่า เป็นพราหมณ์ที่หนุ่มที่สุดที่ชูเพียงนิ้วเดียวคำทำนายเพียงคติเดียว ที่ว่าพระกุมารสิทธัตถานี้จะเป็นมหาบุรุษสุดยอดแห่งจักรวาลศาสดาเอกของโลก คุณแล้วใช่ไหมครับ น้องสามเณรแต่ จะใช่ไหมนะ ต้องถามพี่เนรแล้วล่ะครับ ว่าจะใช่หรือเปล่า
เก่งมากครับน้องสามเณร ทั้งเก่งและดีสุดยอดไปเลย นั่นแสดงเห็นว่าหากเรามีความเชื่อมั่นที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และมุ่งมั่นกับความเชื่อนั้นอย่างสุดชีวิต เช่นเดียวกับโกณฑัญญพราหมณ์ที่เชื่อมั่นในคำพยากรณ์ว่า พระกุมารสิทธัตถะนี้จะเป็นมหาบุรุษสุดยอดแห่งจักรวาล ศาสดาเอกของโลก และเฝ้าเพียรปฏิบัติตามผลสำเร็จก็จะบังเกิดขึ้น เช่นการบรรลุธรรมของโกณฑัญญพราหมณ์นั่นเองครับ
มาถึงตรงนี้น้องในทุกรูปเชื่อไหมล่ะครับว่าธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มหาบุรุษสุดยอดแห่งจักรวาลมีใจของยากอ้าวใครว่าง่ายยกมือครับ ใครว่ายากยกมือครับ ใครไม่รู้ยกมือครับ พี่เนมมีตัวอย่างมาแล้วก็ฟังครับ น้องสามเณรเรามองรอบๆห้องสิครับว่าน้องเนรเห็นอะไรอะครับ
สามเณรครับ
สามเณรครับ
นี่นะครับพยานบุคคลผู้ยืนยันว่าธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีใช่เรื่องยากเลยสามเณรตัวเล็กๆทั้ง14รูป ก็ยังบรรลุธรรมเป็นอรหันต์ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ด้วยเพียงวัยแค่7 ขวบนี่ครับ รวมไปหนึ่งสุมณะสามเณร หัวป่าพญานาค
รูปที่สองสังกิจจสามเณรผู้ปราบโจรป่า500กับใจ
รูปที่3นิโคสามเณรผู้ทำให้พระเจ้าโศกเกิดความเลื่อมใส
รวมสี่วานวาสิติสะสามเณรผู้ไปไหนก็มีแต่คนลา
รูปที่ห้าสามเณรศิวลีเอตานะคะในทางผู้มีลาภมาก
รูปที่6สามเณรเรวตะเอตถคาในทางผู้อยู่ป่าเป็นวัด
รวมเจ็ดโสปกาสามเณรผู้เกิดในป่าช้าและบรรลุธรรมในป่าช้า
รูปที่แปดสามเณรราหุลเอตานะคะในทางผู้คงแก่เรียนฝ่ายศึกษา
รูปที่9บัณฑิตสามเณรผู้บรรลุอรหันต์จากการฟังธรรมเพียงแค่3ข้อ
รูปที่10 สุขสำเนียนผู้เกิดประคอกับความสุขทั้งตระกูล
รูปที่ 11 สามเณรทัพพะเอตาทคาในด้านจัดเสนาสนะ
รูปที่ 12 จุนทะสามเณรผู้ที่มักอาสาแสดงปาฏิหาริย์แทนพระพุทธองค์
รูปที่ 13 สานุสมเณรผู้แสดงธรรมแก้วกล้าและไพเราะ
รูปที่ 14 กุมารและกัสสปะสามเณรผู้เลิศในด้านการแสดงธรรมอันวิจิตร
เห็นไหมครับว่าสามเณรตัวเล็กๆอย่างพวกเราก็สามารถบรรลุธรรมได้ ขอเพียงตั้งใจปฏิบัติธรรม รักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนาอย่างถูกวิธี ตามที่หลวงพ่อ พระอาจารย์ พระพี่เลี้ยงสอนคือ ต้องเบาๆ สบายๆ ตลอดโครงการพี่เณรเชื่อว่าสามเณรทุกรูปก็สามารถบรรลุธรรมได้ เช่นเดียวกับเรื่องราวของสามเณร14 ไอดอล ส่วนเรื่องราวของทั้ง 14 ไอดอลจะเป็นเช่นไร
น่าตื่นเต้นแค่ไหน
ติดตามได้ที่
โรงหนังสามมิติ โครงการบวชสามเณรภาคฤดูร้อน วัดพระธรรมกาย ปีพุทธศักราช 2516
กว่าจะเกิดมาเป็นมนุษย์ ยากยิ่งนัก แต่การเกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ยากยิ่งกว่า และพี่เณรเชื่อว่า ถ้าสามเณรทุกรูป ตั้งใจ ฝึกฝนอบรมตนเองทั้งในโครงการหรือแม้จะจบโครงการแล้วก็ยังทำต่อ สักวันหนึ่ง ภพชาติหนึ่ง สามเณรทุกรูปก็จะเป็นเช่น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มหาบุรุษสุดยอดแห่งจักรวาล เพราะจุดเริ่มต้นของเราและของพระองค์ ก็เหมือนกันคือ มีกายมนุษย์อยู่ และมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติตามทางพ้นทุกข์
สามเณรทุกรูปมีใครเป็นไอดอลครับ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มหาบุรุษสุดยอดแห่งจักรวาล สามเณรทุกรูปมีใครเป็นไอดอลครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มหาบุรุษสุดยอดแห่งจักรวาล
สามเณรทุกรูปมีใครเป็นต้นครับ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มหาบุรุษสุดยอดแห่งจักรวาล เมื่อสามเณรทุกรูปมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นไอดอลเป็นต้นแบบในการสร้างบารมีแล้ว
นิมนต์สู่ห้องต่อไป
นิมนต์
ครับ